ค่ะกับสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเด้อจ้าค่ะมื้อนี้สุก็ได้เดินทางมาอยู่วัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มาตามต่อ ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่เลขของปู่นี่แตกล่างแตกบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอร์ก็บ่พลาดที่สิมาตามต่อให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะวันนี้แอร์ก็สิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
บ่แล้ว
มื้ออื่นผมจะให้พ่อจ้ามานอนอยู่นี่แต่รับโทรศัพท์ซอยปู่
<laughs>
อืม เออยายพรมื้อนี้ล่ะเพิ่นก็สิมานอนซอยมาให้นอนเฮ็ดนอนนอนซอยอยู่นี่ล่ะ
นั่นอยู่ล่ะปูมื้อนี้ เรียกของก่อน
อืม พงพารวยมาอยู่บ่
ผ่าแพร่ก่อน
มาอยู่บ่
ว่าสิมาอยู่
พงพารวยก็ไปแขวนอูนอนใต้กกยางพุ่นเด้อ
พุ่นน่ะผู้ใดผู้ใดนั่งสมาธิเก่งไปนั่งฟังพุ่น
กกยางใบร่นหมดแล้ว
ฟังนั้นเป็นเถียงหน้าบ่คือหยังปู
แม่นพุ่นบ่แล้วกุดข่อยคือเก่าเนาะ
บ่
อืมเพิ่นบ่ลึกบ่งามซิ
ตัวตัวอยู่ฟังนั้นไปทางนั้น
แม่นต้องย่างไปที่คอมพุ่นพุ่นได้มองมองมองมันนั่งดีแท้บ่คือเจ้า
เรามีกุดนั่นเรามีกุดนี้กับกุดฟังนี่ล่ะ
ขึ้นไปนอนเอาดิ
ต้องหาอย่างนี้มานำ นั่งได้ผู้ใดจิตดีก็ได้เลขว่าแล้ว
แล้ว แต่ว่าสิมีหม้องเสียบไฟเท่านั้นบ่นั่น
ฮะ บ่มีแล้วข่อยข่อยตอดสายไฟออก
ไฟฟ้า
มื้ออื่นมื้ออื่นผู้สิมาถ้าซอยรับโทรศัพท์มาถ้าซอยเฮ็ดหยังอยู่นี่ก็มีบุญนำโชค
ต่อก็ได้
แล้วก็มีพงพารวย มีแหม่มพารวยบ่
จ้ะแม่มพารวย
มีสุพารวยแล้วก็สุภาพรพารวย
อืม
พรพารวย
เออพรพารวย
อืม
อืม เฮ้ยผู้ใดอีกบัดนี้ มีพ่อจาพารวย
<laughs> ข่อยบ่จักแล้ว
คนขับรถเพิ่น
อืม
ขับรถแดง
อืม เอาตัวนะปูเนาะ
เออ
แม่นแล้วดิบัดนี้
อืมเอา
ได้เวลาอันสมควรแล้วได้เลิกเลิกดีแล้วดิคันเลิกนี่เลขถือเขาดิปู
อืม
อืม บัดนี้ก็สิมาถามตัวเลขปูตัวบัดนี้ก็ได้
เออ
มัน ได้เวลาแล้วปูได้มาจังไดก็เลขบัดเอา
เลขนี่ตามก็นั่งภาวนาทุกคืนนั่นล่ะ อืมหลังจากขนาดโยมกวนอยู่ยังเข้าเดี๋ยวมันก็เห็นนะ
อืม
หมดสี่ทุ่ม
ครับ
นั่งไปมันก็ขึ้นมา เลขคือ คือเป็นเลขลอตเตอรี่เนาะเพิ่นได้ลอตเตอรี่เบิ่ง
โอ
อืม้ อืม
เห็นลอตเตอรี่วันเถาะ
แม่นลอตเตอรี่มันก็เคยออกตรงคือกัน
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งนะเห็นมันเห็นสุดท้ายแล้วเนาะ อืม
เห็นเห็นเป็นหยังก่อปู
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
แม่น อืม
เห็นเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็
อ่าตัวล่างนี่ก็นั่งคือกันล่ะมันตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ขึ้นมาอีก
โอ้เห็นทั้งล่างทั้งบนตัวนี้
แม่น สองสองสามนี่ต่ำข่อยพุ่นละต่ำตึงพุ่นละต่ำใส่
โอ้สองสามนี่
แม่น ต่ำต่ำตัวข่อยพุ่นจนข่อยหงายพุ่นแล้วเนาะแปลง่ายพุ่นน่ะนั่ง
ครับ ฟันธงบ่บัดนี้ปู่สิฟันธงไปสิฟันไป
คือ เขาจะ บ่ทันฟันให้หรอกมันเดี๋ยว
ยังบ่ฟันเนาะปู่เนาะ
คันฟันมันเดี๋ยวมันสินั่น
มันสิว่าลอตเตอรี่สิบ่ได้บ่มีขาย
บ่มีขายนะ มันเป็นซั่น ผู้ใดก็สิจ่องผู้ใดก็สิจ่องบ่ล่ะ
ครับ
ฟันน่ะ มันเป็นซั่นเดี๋ยวเขาเจ้าถามถามมาดูเลยถามมา เบิดมือเลยทั้ง โอนเงินมาทั้งถามเรียกความเลย
อืม
ก็บ่ทันบอกว่าบุญ นำโศกมาก่อนหั่นดอก
ครับผม
อืมค่อยเบิ่งนำพระเจ้าเอาเบิ่งพร้อมกันว่า
ครับผม
ก็ได้ว่าแต่บ้านฟันธงเด้อไปพิจารณาเอาก่อน
ครับ เอายังบ่ทันฟันธงก็คือเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม อืม
หรือหนึ่งเจ็ดก็ปู่
เจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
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 คือเก้าเจ็ดหนึ่งกับล่างเป็นสองสามให้เข้าใจจังซี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขต่องวดปู่นี่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
แม่น อืม
เออเลขต่องวดนี่สำคัญจังหวัดบางหนึ่งนี่เลขต่องวดปู่ก็คืออ่าสอง ห้าเก้า เนาะปู่เนาะ
แม่น
สองห้าเก้าแล้วก็เลขล่างนี่ก็คือเก้าสอง แต่ไหน คือว่าเปลี่ยนแปลงตั้งแต่มื้อต่องวดจนฮอดโค้งสุดท้าย
แม่น แม่น
ออกมาบ่กลับเลย พอดีของเลขปู่นี่ก็คือบนต้องเป็นบนเด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่ต้องกลับพร้อม บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ต้องไปเสียเงินซื้อบนบอกล่าง เบี่ยงเงินนะ คือบนให้เป็นบนไปเลยล่างให้เป็นล่างไปเลย อ่าปู่เพิ่นก็เน้นย้ำให้จังซั่นตลอดแต่สำหรับงวดนี้นี่ ปู่เพิ่นได้ต่องวดมาแล้วสิมีความเคลื่อนไหวจังไดบ่ในส่วนอ่าช่วงต่อๆไปเพราะฉะนั้นอย่าพลาดการติดตามของแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อ นะครับว่าปู่เพิ่นสิจังไดจังไดนะครับมีความเคลื่อนไหวจังไดสำหรับผู้ที่มักเลขต่างประเทศนี่ มีให้ซุมื้อแต่ถือว่าถือก็บ่ว่ากันมั้งครับ
แม่น
เนาะปู่เนาะ
ธรรมดาผู้ใดต้องคอยบอกที่นึงตามสองมือเลยสองรอบ
ครับ
บ่ออกรอบหนึ่งรอบหนึ่งนะ
อืม
ออกกัน ตั้งแต่ออกสอง มือเดียวออกสองเที่ยก็มีเลยตัวคอยบอก
มื้อเดียวออกสองเที่ยก็มี
แม่น
อันเลขเก่าหั่นล่ะติปู่
เรียกเก้าน่ะออกสองเที่ย
อืม คือให้เลขเก่าไปนี่แต่ว่า
อืม
มันออกตัวเก่าสองเที่ย
สองเที่ย แต่ว่าก็บ่อยากท่านปล่อยง่ายดอกแต่ว่าญาติโยมเรียกร้องหลายก็เลยให้ไปก่อน
ครับผม
ให้ไปก่อน
ให้ก่อนให้เอาไปฝันซะก่อนเนาะ
ให้เออ ไปฝันซะก่อนอืม
เอาไปนอนพิจารณาซะก่อน
เออ แม่นอ่าเสียงได้คันฝันดีก็สิหลายฝันบ่ดีก็
ครับ
นั่นเอา บางคนก็บ่อยากให้ออกเด้บ่อยากให้ข่อยออก <laughs> ยันเจ้าของซื้อบ่ได้นะ
ครับ
อืมซั่นอย่ามันอันก้อนซั่นเด้
เออของมื้อนี้มันบุญไผ
เออ โศกไปโศกมันเนาะ
บุญมันดอกปู่เอ้ย
ผู้ใดมีโศกก็สิได้คือเก่า
ครับผม
ผู้ใดมีโศกก็
อืม
บ่ได้
คันผู้สิบ่มีโชคนี่แม่นให้ไปก็บ่ซื้อนี่ซื้อบ่ได้พร้อม
มัน บ่ซื้อบ่ซื้อบ่บ่มักแหละ
ครับ
บ่มักนี่เขาเจ้าก็โทรมาโอ้เห็นอยู่บ่มัก
ครับ
มักของผู้อื่นนะ
ครับ
เขาเจ้าก็เน้นว่าดับนี่ดับนั่นนะเขาเจ้าเว้าสู่ฟังนะ
ครับ
ดับทึ่งเก้าดับทึ่งอิหยังเขาเจ้าว่าล่างดับ เก้ากับสองอิหยังเขาเจ้าเว้าไปนะ
อืม
มันบอกคือดับนี่
จักสิได้
เรียกกองสลากบ่มีตัวดับเด้อ
ครับบ่มีแม่นปู่แม่น
มีตัวดับ
ไม่ผู้ใดไม่ผู้ใดดับไว้เนาะปู่
จะไป เออจะไปหาเสียคนเด้อไปหาเสียคน
มันจะค่อยสิดับ
คือเขาคำนวณมา มันบ่ออกมาถึงตัวนั้นซื่อก่อนสิดับเลย
ครับโอ้
ถ้ามันออกมาถึงมันมีดับมิดซีดีเด้
มีจริงๆ
คำนวณ
นั่นน่ะนี่ซั่น
คำนวณบ่ถึง
อย่าไปเสียคนนั่นน่ะอย่าไปเสียผู้ใด เสียเจ้าของเองตัวเจ้าของเองรอด
กองสลากบ่ปล่อยเลขดับจักเที่ย
บ่บ่บ่
ปล่อยแต่เลขออก
อ่าอ่านั่นล่ะมันเป็นซั่น อย่าสิเสียผู้อื่น ก็มีเท่านี้แหล้วพอ
ครับผม
บอกให้เจ้าฟังเท่านี้ล่ะ มีหลาย ก็มื้ออื่นผู้ใดอยากนั่นมาก็มามื้ออื่นญาติโยมก็สิมาหลายอยู่
ครับมื้อญาติโยมสิเข้ามาหลายเนาะปู่เนาะ
แม่นนะ
กะเทียมมื้อแลงฝันดีจังได๋สิเว้าสู่ฟังมื้อเช้าเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
น่ะเห็นบ่ เป็นซั่นตัวแต่เก่าคันปู่นิมิตซ้ำนี่แม่นโลดดิคือจังงวดก่อนคือกันอ่าหลังจากปู่ปล่อยต่องวดไปแล้วก็ปู่มานิมิตซ้ำก็บอกว่า
ฝันว่าจับไก่สองตัวเนี่ย
ครับนั่นเห็นบ่เก้าเก้าสอง
นั่นแหละมันถือมันเข้าแล้วนั่นแหละมันก็ถือเลย
อืมเห็นบ่ซั่น
เออนั่นแหละ
ก็เลขเก้าสองคือบ่เปลี่ยนเลย
บ่เปลี่ยนเลยมันจับได้เด้
ครับ
มันสั่น
จนฮอดมื้อสุดท้ายเลขออกมาฮอดบ่ปิ่นจักเม็ด
บ่เปลี่ยนเลย
อืม
จังซั่น
เก้าสองคือเก้าสองปู่ เมื่อนั้นรู้สึกว่าปู่เว้าอยู่นี่ว่า เก้าเลขเก้าบ่เป็นหก
บ่เป็นหก
เก้าก็คือเก้า
เก้าคือเก้าบ่เป็นก็บอก
น่ะเห็นบ่ปู่เว้าของซั่นอีหลี
มันบ่มีมาเด้ก็สิคันมีมาเทียบกันก็สิบอกอยู่
ครับ โอ้คันความหมายกันมีนิมิตอีหยังแตกต่างมากก็สิเว้าอยู่
คือ เออแม่นมันบ่มีเนาะ
อืม
คืองวดนั้นมันออกพอยอเก้าสามมันออกสามหกน่ะมันมีมากันเด้
ครับ
เก้าสามแล้วเก้า หกสามมันมากันกันน่ะข้อยยังว่าอยู่เด้
ครับ อืม
มันก็มามันเป็นได้ได้มั้ง
ครับ
อันนี้เปลี่ยนเขาสิมานี่มีที่เห็นหรอก
ครับ
มันจะหัน
เปลี่ยนได้เลขวิ่งคือมาคักแต่เลขคันบ่มาหนึ่งเป็นได
เออคำว่านี่ก็เศร้าบอกเลขเลยกับ
เออคันบ่มาหนึ่งบนนี่เศร้าบอกเลขว่าซั่นปู่ว่า
เออกับเก้าล่างก็ใส่เก้าทีเดียวเนาะล่าง
อืม
วันนี้บ่
งวดก่อนล่ะเนาะ
อืม
อ๋อ
งวดงวดวันหนึ่งหั่น
อืม
คันเลขบ่มาหนึ่งคันเลขบ่มาหนึ่งบนคันสิเศร้าบอกเลข
เก้าบอกนี่
เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้
อืม
เลขเลขออกหยังออกหนึ่งห้าเก้าบ่
นี่นะนี่ครับ
น่ะ งวดก่อนคันเลขบ่มาแปดข่อยก็สิเศร้าบอกเลขอีกเลขออกแปดบนแปดล่างนี่
อืม
น่ะเห็นบ่ เปลี่ยนซั่น
นั่นว่าหันก็เน้นเก้าให้ล่างได้หัน
ครับผมแต่ว่าอย่า อย่าเศร้าบอกดูได้เด้ออย่าการันตีดูได้เด้อปู่เด้อมาเที่ยวรุ่นบ่ได้เลขมันบ่ไหวดีปานใดเด้
กันลั่นอยากให้เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ได้หลายได้เขาก็พัก
ครับ
มันก็ถือผู้หลายแสน คันเขาว่าอะไรโอ้ยหลวงปู่บ่เน้นไว้เก้าสองคันเน้นหลวงปู่เก้าสองก็สิได้หลายอยู่เนี่ยคันว่าของเสียเด้อบัด
ครับ เนี่ย
เจ้าคนเน้นหันบ่ออกมาเขาสิว่าข่อยตัวข่อยสิว่า
เอ้าบ่เน้นก็ซ้ำเน้นเพียงเลขล่างมีตัวเดียวหนึง
นั่นล่ะนั่นล่ะนี่ข่อยเน้นคักได้แม่นเนาะ
อืม
มันก็หาเอาตัวโศกไปโศกมันนี่ก็เน้นคักให้มันเฮ็ดให้แล้วเนาะหลวงปู่เน้นให้ไว้ไว้หั่นว่าอ้าวข่อยสิได้จับ
อืม นี่เด้เลขปู่กระเบื้องแตกนี่เห็นบ่ผมผมทำสถิติไว้อยู่นี่ปู่นี่เอา
เออเออนั่นน่ะ
เนี่ยเห็นบ่
นั่นน่ะ
ปู่ให้วิ่งบนหนึ่งกับแปด
อืม
ล่างวิ่งเก้าตัวเดียวเห็นบ่ซั่น
อืม
แม่นว่าเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี่
อืม
แม่นบ่ปู่
อืม
มันคักอยู่ดิคันว่าข่อยเศร้าบอกเลขนี่มันแม่นบ่ดิ
อันนี้พันพันพระลันตีเราพันฝันเจียวว่าพันฝัน
ครับ
บ่บ่บ่ทันวิ่งอยู่ติบ่
เจียว บ่มาท่านฝันเจียวมันต้องฝันเจียวก่อนเด้
ยังปู่ยังบ่ทันการันตีเนาะ
ครับ
ปล่อยไปแล้วต้องฝันเจียวว่าตัวใดสิอยู่เนี่ยมันค่อยสิมันค่อยสิได้
ครับ
สถิติโตเก่านะคะพี่น้อง
อืมมันค่อยสิได้คือฝันว่ามีเก่านี่มันก็มีเก่าฝันเห็นนกมีหนึ่งกับว่ามีหนึ่ง
ครับ
ครับ
มันจะมีสันจะจับนกได้ก็คือหนึ่งอยู่
มันมาจับนกมาจับไก่ก่อน
จับไก่ไก่สองตัวก็เก้าอืม
จับไก่สองตัวผมว่าสิความฝันปู่สิบ่เป็นเลขบ่ผมว่า
อืมนั่นแหละ นั่นแหละก็
จ้อมือเขาสิเน้นย้ำให้อีกทีหนึง
ครับ ถ้าผมฝันมัน
แม่นแม่น
เนาะปู่เนาะ
สิเป็นถ้า
เออ
เฮ้อบางที่อาจมื้อแลงนี่ฝันมื้ออื่นก็สิเน้นย้ำให้
จับนี่
อืม
ว่าตัวใดมั่นใจ
กันที่เป็นเจ็ดบ่แม่นเด้ข่อยจับมันเจ็ดเด้ข่อยเป็นตีว่าเลขที่เขาแล้วนะคันกำอยู่
อืม
ความฝันปู่เนาะ
มันเป็นซั่น อืมบ่คือกัน
ความหมายบ่ได้ตีความฝันเป็นเลข
บ่บ่
ตัวเลขออกมาจากนิมิต
แม่นแม่น
แล้วมาฝันประกอบ
แล้วเขามาขอไปเสีย
ว่าเลขเป็นตะเขาว่าเขาเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
น่ะจังซั่น
ได้อยู่
เอาง่ายๆว่าเลขปู่กระเบื้องแตกสิสิให้บ่คือหมู่สิบ่แม่นเลขคำนวณบ่แม่นเลขอิหยังใดๆทั้งสิ้นเลขปู่กระเบื้องแตกนี่สิเป็นเลขบ่หลายโตเอาง่ายๆว่าเป็นเลขบนก็ให้สามโตโลดล่างก็ให้สองโตโลดจังซี่นะอ่าแล้วอีกแนวนึงข้อดีนี่คือเลขปู่นี่บนบ่มาเป็นล่างล่างบ่ต้องซื้อบนเปลียงเงินสินะ
แม่น แม่น
บนคือบนล่างคือล่างเนาะปู่
แม่นชัดเจน
มาแต่ไปเท่าไหร่แต่พอข่อยบอกมาแต่ว่าจักปีเนาะผมจังเนาะบ่ขึ้นไปเลยซั่น
หลายงวดตั้งแต่ตามมามันผมตามปู่มาสิปีเดียวว่ะ
มันแต่พุ่นแต่เฮ็ดศาลาใหม่พุ่นเนาะ
เออตั้งแต่เฮ็ดศาลาใหม่ๆพุ่นน่ะตั้งแต่เอิ้นคนมาซอยเฮ็ดศาลา
เออ
เท่าปานนี้เลขบนบ่เคยเป็นล่างเลขล่างบ่เคยเป็นบนเนาะปู่เนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ทุกงวดเด้หั่นนะ
ผู้ใดบ่เชื่อก็บวกบุญบ่เสียใจเห็นบ่บวกเอาแม่ผู้เจ้าเสียเงินหลาย
อืม
วางสิเนาะ
บ่อยากให้เสียเงินหลายสร้างยากแต่ติบ่ปู่
อยู่มาซุ่มมาวัดด้วยกันเด้บอกแปดหนึ่งบอกกันซุ่มบวกบนบวกล่างมันโอ้ยไปผมมาซื้อขนมกินเจ้าหน้าว่าซั่นเนาะ แล้วเว้าหยอกเขาว่า
ครับ
เว้าหยอกหยอกออกมาก็แม่นดีนั่นล่ะเขาก็ถืออยู่ซุ่มมาเฮ็ดให้งานนี่การเรียนถูกละสองสามหมื่นอยู่
ครับ
แต่เขาแรงหลวงปู่เจ้าว่าซั่นดอก
อืม
แต่เขาแรงมันคนดอก
เอาเอาซั่นตัวก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ซั่นตัวบัดนี้เลขก็ได้บ่แห้งแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ เอออ่าอ่าอ่า
อืมก็สิหาเมียนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินแต่มื้ออื่นนี่ส่งสิได้ส่งอ่าทีมงานมาส่งลูกน้องมาก็มาซอยรับโทรศัพท์อยู่
เออ อืม
เดี๋ยวนี้ได้ปิดโหมดเครื่องบินไว้เดี๋ยวนี้คันว่าปิดโหมดเครื่องบินนี่ดูบ่จืดอืม
อืม
บัดนี้ก็ อ่าผู้ใดที่มามื้ออื่นก็นั่นโลดเด้อ
ค่ะ
ลงเบอร์โทรเจ้าของได้เลยลงเบอร์โทรเจ้าของไว้แล้วก็บอกหมายเลขบัญชีปู่เด้อ
ค่ะ
อ่าลงหมายเลขบัญชีอ่าบ่แม่นลงหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของแล้วก็บอกหมายเลขบัญชีปู่เอาเอาเอาจั่งซั้นเพราะว่าคันเฮาลงอ่าหมายคันเฮาลงไอ้หมายเลขบัญชีนี่มันผิดกฎเนาะ
ติดกดติดกด
เออเพราะฉะนั้นเฮาก็ ลงเลขโทรเอาลงเลขโทรแล้วก็ให้เพิ่นโทรถามว่าหมายเลขชีพปู่ เลขหยังจังซี่นะก็ให้เพิ่นถามเอา
ถามในโทรศัพท์บ่เนาะ
อ่าคนที่โทรหาเฮาดอกเฮาก็รับแล้วก็เออหมายเลขบัญชีปู่ตัวนั้นตัวนี้เด้อแล้วก็เขียนรายชื่อเพิ่นไว้ถ้าอ่านให้เพิ่นเท่านั้นล่ะง่ายๆ เนาะเอาเอาซั่นตัวเนาะปู่เนาะเอาขอบคุณปู่หลายๆครับ
เออ อ่า
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะสาธุ
ค่ะสาธุสาธุค่ะปูค่ะ
พอนะ
ค่ะ พี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดต่องวดของปู่กระเบื้องแตกนะคะ พี่น้องเด้อฝ่าวฝ่าวนะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนซื้อไม่ได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ปูนี่ล่างคือล่างบนคือบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่มีว่าล่างเป็นบนบนเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป๊ะเป๊ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะกาตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อทางช่องเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนลงสนามแข่งขันให้มีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะพี่น้องค่ะรู้แพ้รู้ชนะเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่ถือมากก็อย่ามาหายทางช่องนะคะพี่น้องเด้อค่ะให้ฟังไว้เป็นแนวทางหรือว่าเอาไปพิจารณามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า ของมันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบางเทื่อเพิ่นถือมาบึมบึมบึมเนาะค่ะพี่น้องพอถึงตาเจ้าของเอานี่ไปอาลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าบุญภาวาสนาคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ พิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะบ่กดข้ามโฆษณาซอยกดไลค์ซอยกดแชร์เนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะหากคิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อพี่น้องค่ะคลิปนี้แอดก็สิขอจบไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ